สวัสดีนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาให้สามรัฐนะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดที่หนึ่งก็จะเป็นห้าหกนะคะ เม็ดที่สองก็หกสี่นะคะ เด่นๆของเขานะคะ ก็ตัวนี้ก็ฟันที่หก รองห้านะคะ ฟันหกนะคะ รองห้าเพราะฉะนั้นก็จะกลับหัวหนีห้าเก้า ห้าเก้าห้าศูนย์นะคะ ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าสองนะคะ ห้าสองแล้วก็ห้าสี่ ตามลำดับตามลำดับความสำคัญ ตามลำดับเด่นนะคะ ตัวนี้เด่นห้าหกค่ะ ถ้าไม่กลับหัวหนีนะคะ ตัวนี้ก็สองเม็ดก็ห้าหกกับหกสี่นะคะ ฟันหกรองห้านะคะ นะมันก็จะแปลเป็นห้าศูนย์ห้าสองนะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นห้าสี่นะคะ นะเม็ดเดียวเราฟันให้ที่ห้าหกนะคะ นะคะ เด่นนะคะ นี่รองค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้สามรัฐนะคะ เยอรมนีอังกฤษรัสเซียนะคะ นี่ใครจัดก็จัดเยอรมนีได้นะคะ ตัวนี้ มันจะมาสามรัฐนะคะ มาลองติดตามดูนะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตัวนี้ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดค่ะ บ๊ายบาย